เริ่มกันที่เรื่องของการช่วยเหลือฟื้นฟูกันนะครับเหมือนบอกแล้วเหมือนทันเคสบอกนะทันเคสพูดได้ดีมาตอนนี้เราไม่
อืม
save เราฟื้นนะ
ค่ะ
เราฟื้นหาดใหญ่ฟื้นสงขลากันนะครับอาชีวะร้อยเอ็ดโดจับมือกับเทคนิคหาดใหญ่นะครับเปิดศูนย์ Fix It Center นะครับซ่อมรถอ่าและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับให้กับผู้ประสบภัยของหาดใหญ่ครับ โดยได้แต่ว่านะครับพอน้ำลดเนี่ยนะครับแน่นอนประชาชนทำความสะอาดบ้านเรือนใช่ไหมแต่ของมันเสียหายมาเลยรถเครื่องรถยนต์ของชายนี่โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยน้องทาวเกรนี่
อืม ค่ะ
มาที่เราเห็นเป็นกองขยะเมื่อเดียวนะครับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับรวมเครือข่ายอาชีวะทั่วประเทศโดยเฉพาะกลุ่มอาชีวะจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดินทางมาใกล้นะ มาตั้งศูนย์ซ่อมนะครับ Fix It Center นะครับที่ลานอบรมครับที่โรงเรียนสอนขับรถคาร์เทนเนอร์นะครับ อยู่ที่ตำบลของหาดใหญ่นะครับช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ครับ
ค่ะภายในจุดบริการก็พบอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่พร้อมนักศึกษาอาชีวะจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งเต็นท์มารับซ่อมรถเครื่องและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จมน้ำโดยมีการติดป้ายศูนย์อาชีวะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมหรือว่า Fix It Center ไว้อย่างชัดเจนนักศึกษาแผนกช่างยนต์ก็ได้ช่วยถ่ายน้ำออกจากเครื่องยนต์และก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม้ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะขณะที่แผนกช่างไฟฟ้าดูแลตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านทุกประเภทพร้อมอบให้แห้งด้วยนะแล้วก็บูรณะให้กลับมาใช้งานได้ค่ะอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่า ทีมทางที่เดินทางมาครั้งนี้ก็ประกอบด้วยแผนกช่างยนต์ช่างไฟฟ้าและก็ช่างก่อสร้างเพื่อมาช่วยช่วยประชาชนที่ว่าในทุกๆด้านเลยค่ะโดยเฟสแรกนี้ก็จะปฏิบัติงานต่อเนื่องกันถึงวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมุงซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าสำคัญเช่นปั๊มน้ำเครื่องซักผ้าตู้เย็นหม้อหุงข้าวแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปส่วนเฟสที่สองนี้ก็จะเป็นงานด้านโครงสร้างและก็ระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะคะก็ได้รับความเสียหายนี่แหละอาจารย์ก็กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าในนามของจังหวัด
อืม ครับ ก็ร้อยเอ็ดก็เสียใจนะเราจะเร่งฟื้นฟูให้นะครับก็ฝากนิดหนึ่งนะครับเมื่อรถเครื่องเมื่อเครื่องไฟฟ้าเนี่ยถ้าเครื่องไฟฟ้าอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กก่อน
ร้อยเอ็ดนะ อืม
รถเครื่องนี่ก็อย่าเพิ่งสตาร์ทก่อนนะครับนะถ่ายของเลี้ยวได้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่าก็ฝากไว้ด้วย
ค่ะ อืม